ข้าพเจ้านางวันวิสาพงโคกศรี ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเมืองเก่า ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เห็นความสำคัญในการพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐาน และกำหนดเป็นหนึ่งในจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษา 2563 นำนโยบายสู่การปฏิบัติ พัฒนาและปรับปรุงห้องเรียนคุณภาพระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้แนวคิด ห้องเรียนเสมือนบ้าน ครูอาจารย์เสมือนพ่อแม่ ได้ดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพตามองค์ประกอบห้องเรียนคุณภาพทั้ง 5 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านกายภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 1 ความเป็นระเบียบของห้องเรียน 1. มีการจัดสภาพโต๊ะเก้าอี้ ให้มีความแข็งแรง ปลอดภัย เป็นระเบียบ และสะอาด 2. โต๊ะทำงานของครูสะอาดและจัดเป็นระเบียบ 3. มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ จัดเป็นระเบียบ เป็นหมวดหมู่ แยกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ สะดวกต่อการใช้งาน 4. บริเวณห้องเรียนสะอาดและปลอดภัย ตัวบ่งชี้ที่ 2 บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 1. มีป้ายชื่อชั้นเรียน ครูประจำชั้น และนักเรียน เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 2. มีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน 3. มีป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน 4. มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ 5. มีตารางสอน ตารางเรียนเป็นปัจจุบัน 6. มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน เพื่อชื่นชมและแสดงผลงานให้เกิดความภาคภูมิใจของผู้เรียน 7. มีป้ายนิเทศและสื่อการเรียนรู้เพื่อประกอบการจัดการเรียนรู้ และค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง ประกอบด้วย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศ ภาษาไทย สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ศิลปะ และป้ายความรู้อื่น ๆ 8. ภายในห้องมีแสงสว่างเพียงพอ องค์ประกอบที่ 2 ด้านคุณภาพครู ตัวบ่งชี้ที่ 1 บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ได้ปฏิบัติดังนี้ แต่งกายสุภาพ สะอาด และเหมาะสมถูกต้องตามกาลเทศะ ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขกับการสอนอยู่เสมอ ตรงเวลาและรับผิดชอบงานในหน้าที่ ตัวบ่งชี้ที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้ปฏิบัติดังนี้ 1. ศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ ความสามารถ จุดเด่น จุดด้อยของนักเรียน โดยมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ข้อมูลครอบครัว และแฟ้มสะสมงาน 2. จัดทำเอกสารประจำชั้น ได้แก่ สถิติการมาเรียน บันทึกการตรวจสุขภาพ บันทึกเวรประจำวัน บันทึกพฤติกรรม เอกสารประจำวิชาที่สอน ได้แก่ แบบบันทึกการเรียนประจำรายวิชา วิชาภาษาไทย และศิลปะเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. ประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งด้านการเรียนและคุณภาพชีวิต 4. รายงานผลการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ให้ผู้ปกครองทราบ โดยการส่งแบบรายงานผลการพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้ปกครองทราบ 1 ฉบับ และเก็บไว้กับครูประจำชั้น 1 ฉบับ 5. มีข้อมูลสารสนเทศด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนรายบุคคล โดยมีการทดสอบความสามารถด้านการอ่านและการเขียน และบันทึกเก็บเป็นเอกสาร ตัวบ่งชี้ที่ 3 การจัดการเรียนการสอนและการวัดประเมินผล ได้ปฏิบัติดังนี้ 1. วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาและกลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. จัดทำกำหนดการสอนหน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปี 3. จัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 4. ตรวจแบบฝึกหัดนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีร่องรอยการตรวจและแก้ไขงานนักเรียนในสมุด ใบงาน และใบกิจกรรม 5. มีเครื่องมือวัดและประเมินผล เหมาะสม สอดคล้อง กับตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ โดยการจัดทำแบบทดสอบ ประจำหน่วยการเรียนรู้ และแบบทดสอบปลายภาคเรียน รวมถึงเอกสารประกอบการเรียนในแต่ละหน่วย เพื่อประเมินผลผู้เรียนรายบุคคล ตามสภาพจริง มีแฟ้มสะสมผลงานนักเรียน 6. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ โดยการออกแบบกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือทำชิ้นงาน ทั้งแบบกลุ่มและรายบุคคล 7. ใช้สื่อการสอนเหมาะสม สอดคล้องกับตัวชี้วัด จุดประสงค์ และวัยของผู้เรียน โดยการสร้างและผลิตสื่อประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และเลือกใช้ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับเนื้อหาและกิจกรรม 8. มีคลิปการสอนนำเสนอ 3 แผนการสอนหรือ 3 คลิปการสอน มีคลิปการสอนและการทำกิจกรรมของครูและนักเรียนในรายวิชาอื่น 9. มีการสะท้อนผลการสอนหรือกิจกรรม และบันทึกชุมชนแห่งการเรียนรู้หรือ PLC 10. มีความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ และผ่านการอบรมการเรียนรู้ระบบออนไลน์ โดยมีเกียรติบัตรและเอกสารประกอบการอบรมจากการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 3 บรรยากาศการเรียนรู้ ได้ปฏิบัติดังนี้ 1. ให้การเสริมแรงผู้เรียนเชิงบวก มีการให้รางวัลนักเรียนเมื่อนักเรียนทำสำเร็จตามที่ตกลงกันไว้ในชั้นเรียน และคำพูดให้กำลังใจ ชื่นชม ปลอบใจจากครู 2. ใช้ภาษาสื่อสาร เข้าใจง่าย และเหมาะสมกับวัย 3. ถ่ายทอดความรู้มีลำดับขั้นตอน เข้าใจง่าย 4. เอาใจใส่ดูแลผู้เรียนทั่วถึงตามแนวคิด ครูเสมือนพ่อแม่ 5. ช่วยเหลือผู้เรียนที่ด้อยโอกาส ให้ความช่วยเหลือรายบุคคลระหว่างเรียน องค์ประกอบที่ 4 ด้านคุณภาพผู้เรียน ได้ปฏิบัติดังนี้ 1. อ่านออกเขียนได้ตามระดับชั้น และเนื่องจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเมืองเก่า เป็นนักเรียนที่ขาดความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน เช่น ครอบครัว การเรียนรู้ สภาพแวดล้อม และตัวนักเรียนเอง ปัญหาเหล่านี้ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างบุคคล การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านและการเขียนไม่ต่อเนื่องมาตั้งแต่เด็ก นักเรียนจบชั้นประถมศึกษาจากสถานศึกษาอื่น ขาดช่วงของการเรียนรู้ นักเรียนบางคนเป็นนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ทั้งด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ ครูจึงมีการประเมินผลด้านการอ่าน การเขียน ตามความสามารถของบุคคลและตามสภาพจริง 2. มีผลสัมฤทธิ์ตามเกณฑ์ของสถานศึกษา ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 โดยมีการเก็บข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของแต่ละรายวิชา ทุกรายวิชา นักเรียนทั้ง 9 คนมีผลสัมฤทธิ์ตามเกณฑ์ คือมีผลการเรียนผ่านในระดับ 1 ขึ้นไป 3. มีทักษะในการใช้เทคโนโลยี สืบค้นข้อมูล เพื่อการเรียนรู้ได้ตามระดับชั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน สามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ สืบค้นข้อมูล และเข้าถึง เข้าใจ การสืบค้นข้อมูล 4. ปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ ระเบียบของห้องเรียน และโรงเรียน 5. แต่งกายสะอาดเรียบร้อย 6. สมุดแบบฝึกหัดนักเรียนสะอาดเป็นระเบียบ 7. มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ยิ้มแย้ม แจ่มใส กล้าพูด กล้าแสดงออก องค์ประกอบที่ 5 สื่อและเทคโนโลยี ได้ปฏิบัติดังนี้ 1. มีสื่อและนวัตกรรมหลากหลาย ได้แก่ ใบงาน บัตรคำ สื่อสามมิติ วัสดุอุปกรณ์ แผนภูมิ โดยมีการบันทึกการผลิตสื่อ มีมุมสื่อการเรียนรู้ 2. ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ DIT 3. ใช้อินเทอร์เน็ตสืบค้นข้อมูลเพื่อการเรียนการสอน 4. เผยแพร่สื่อและนวัตกรรมผ่านช่องทางที่หลากหลาย ดังนี้ Facebook Line YouTube และอีเมล ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ให้โอกาสในการพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนการเยี่ยมชม ให้คำแนะนำ และคอยส่งเสริมสนับสนุนตลอดมา